สังโยชน์ก็คือเครื่องร้อยลัดสิ่งที่ดึงให้เราไม่ก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยะที่ลังเราให้อยู่กับความเป็นปุถุชนตรงนี้เขาเรียกว่าสังโยชน์เบื้องต่ำสามที่เมื่อกี้น้องเข้ามาถามเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ตรงนี้ก็คือว่าคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสหมายถึงว่าตราบใดที่ยังมีความเห็นผิดเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายเราเนี่ยทิฏฐิคือความเห็นเกี่ยวกับร่างกายถ้าเรายังเห็นร่างกายว่าเราอยากแก่อยากเจ็บอยากตายฉันไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายเนี่ยมันสวนทางกันมันสวนจากความเป็นจริงเกิดมาไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มีคือเห็นว่าเกิดมาแล้วมันต้องมีแก่ต้องมีเจ็บต้องมีมันธรรมคือสิ่งที่ต้องยอมรับต้องเข้าถึงต้องยอมรับเขาเพราะเราไม่อาจฝืนได้ที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยเรื่องกรรมวิบากความลังเลสงสัยเรื่องการตรัสรู้จริงของพระพุทธเจ้าความลังเลสงสัยในเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายไม่มีรู้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรประโยชน์ไม่ประโยชน์ศีลปตปรามาสศีลและพจน์ที่คิดว่าการบำเพ็ญศีลและพจน์แบบนี้จะนำมาซึ่งมรรคผลนิพพานซึ่งเป็นความตั้งใจที่ผิดเช่นจะต้องกินอาหารอย่างนี้แล้วจะบริสุทธิ์แต่งชุดแบบนี้สีนี้แล้วจะบริสุทธิ์ได้บรรลุธรรมได้อันนี้คือศีลปตปรามาสคือความเข้าใจที่ผิดก่อนพระพุทธเจ้าบวชจนถึงเดี๋ยวนี้ยังมีฤาษีชีไพรฤาษีชีไพรจริงนะยังมีชีเปลือยนะแก้ผ้าหมดเขาบอกการแก้ผ้าเนี่ยคือการทำลายกิเลสตัณหามานะทิฏฐิเขาเชื่อนี่คือศีลปตปรามาสบางฤาษีไม่กินอาหารที่ปรุงจะกินผลไม้เฉพาะที่หล่นจากต้นเท่านั้นไปเด็ดเองไม่ได้บาปต้องรอให้หล่นถึงจะกินยังมีอยู่นะสมัยพุทธกาลจนถึงเดี๋ยวนี้อินเดียยังมีพวกเหล่านี้อยู่เยอะนะเขาเชื่อเนี่ยศีลปตปรามาสซึ่งพระเจ้าบอกว่าไม่มีทางบริสุทธิ์ด้วยการทุกข์ทรมานร่างกายพระเจ้าทรงกระทำทุกขกิริยาถึง6ปีจากอายุ29จน6ปีจน35จึงกลับมาเสวยพระกยาหารโดยนางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสทรงตั้งสัจจาธิษฐานกลับมาเสวยพระกยาหารจนอุดมสมบูรณ์ไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการทรมานร่างกายท่านผ่านมาแล้ว6ปีแต่ว่าจุดเริ่มต้นของการปรารถนาความเป็นพุทธเจ้าก็บอกถวายผ้าเก่าๆและขออธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าเขาบอกเนี่ยจุดเริ่มต้นของการที่บำเพ็ญบารมีมาจนกระทั่งมาได้พุทธพยากรณ์ว่านับจากนี้ไปเธอจะได้เป็นพุทธเจ้า4อสงไขยอีก100,000มหากัปนิยตะพระโพธิสัตว์แต่มีหลายท่านที่ปรารถนาพระความเป็นพุทธเจ้าแต่ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์พุทธพยากรณ์นี่จะเป็นตัวตัดสินเพราะพระพุทธเจ้าท่านมีทศพลญาณท่านรู้ว่าบารมีนี้แก่กล้าหรือไม่แก่กล้าท่านจึงพยากรณ์จากบารมีของเราจึงเป็นจุดตัดสินเหมือนกับที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตชวนครูบาศรีวิชัยบอกว่ามาปฏิบัติธรรมกับเราเถิดครูบาศรีวิชัยตอบหลวงปู่มั่นภูริทัตโตว่าเราเป็นนิยตะพระโพธิสัตว์แล้วคือเป็นผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิและได้การ รับรองพุทธธรรมนายพุทธพยากรณ์แล้วจากพุทธเจ้าเราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอนแล้วเราจึงไม่ไปปฏิบัติธรรมกับท่านแต่ก็ขออนุโมทนาในกุศลที่ท่านมีเจตนาที่ดีแต่เรายังมีกิจที่เราจะต้องดำเนินต่อไปเพราะเราคือผู้ที่จะได้เป็นผู้เจ้าแน่นอนนี่คือคำกล่าวที่ครูบาศรีวิชัยได้พูดท่านสร้างวัดในกี่ร้อยวัดเพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าสร้างไปทำไมวัดดูครูบาศรีวิชัยซะเพราะนั้นมันมีหลายคำในสังคมที่บางทีเราทำให้เราหลงผิดนะแต่คนที่มีสัมมาทิฏฐิบารมีของคนที่จะเป็นผู้เจ้าท่านยังบูรณะวัดไม่รู้กี่ร้อยวัดเราจะถามว่าสร้างวัดไปทำไมสร้างพระพุทธรูปไปทำไมอันนี้ก็ผิดถามว่าใครเขาจะไม่มีปัญญารู้หรือว่ามันเป็นอิฐหินดินทรายคนระดับนี้เขาจะไม่รู้หรือว่านี่คืออิฐหินดินทรายเขารู้แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นเนี่ยคือคุณไม่รู้ก็คือสิ่งที่เป็นนามธรรมคือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่เขาพิจารณาเขาถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติสิ่งที่เขาทำในฝ่ายรูปธรรมเกื้อกูลต่อธรรมในฝ่ายนามธรรมสมัยพุทธกาลไม่ต้องสร้างอะไรหรอกเพราะคนมีปัญญาสูงไม่ต้องมีพระพุทธรูปไม่ต้องมีแม้กระทั่งธรรมจักรเพราะเขามีปัญญาเขาระดับทรงฌานกันนะปฏิบัติฌานกันนะสมัยพระพุทธเจ้าอะแต่รุ่นเราอะจิตเรามันหยาบเพราะจิตมันหยาบมันต้องมีสิ่งที่หยาบที่รองรับต้องมีธรรมอันเป็นฝ่ายรูปธรรมที่เกื้อกูลต่อจิตที่หยาบเพื่อให้เข้าไปสู่นามธรรมที่ลึกซึ้งต้องมีโบสถ์ต้องมีวิหารมีพุทธรูปถ้าเราเข้าใจเหล่านี้ธรรมแม้มีอยู่จริงแม้มีอยู่จริงนะธรรมคือธรรมชาติมีจริงพระนิพพานมีอยู่จริงอสังขตธรรมมีอยู่จริงสังขตธรรมมีอยู่จริงปรมัตถธรรมทั้ง4จิตเจตสิกรูปนิพพานมีอยู่จริงมีอยู่จริงดำรงอยู่จริงแต่หากปราศจากบุคคลอย่างพระพุทธเจ้าไปบรรลุเข้าถึงแล้วและนำมาบอกกล่าวแล้วยากนะที่อนุพุทธะหรือพระสงฆ์อริยสงฆ์อื่นๆจะตามต้องมีพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้ธรรมเข้าถึงธรรมแทงตลอดธรรมและนำธรรมนั้นมาบอกกล่าวเพราะนั้นธรรมนำมาสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าและความว่าพุทธเจ้านำหลักธรรมคำสอนมาบอกกล่าวผู้มีธุลีในดวงตาน้อยนี่สังโยชน์10 3ข้อละได้ธุลีในดวงตาน้อยนี้ก็จะบรรลุเป็นพระโสดาบันบุคคลศีลสมบูรณ์สมาธิพอประมาณปัญญาพอประมาณละสังโยชน์3ได้จะถือเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นคือพระโสดาบันบุคคลผู้มีธุลีในดวงตาน้อยจะรู้และเห็นได้นี่คือพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าในบทสวดอะในบทสวดพระสงฆ์สาวกเจ้าในหมายถึงพระอริยบุคคลนะไม่ใช่สมมุติสงฆ์ทั่วไปนะที่อิติปิโสภควาเนี่ยที่เมื่อกี้พูดอรหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตและสุปฏิปันโนสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนคือพระอริยบุคคลนะไม่ใช่สมมุติสงฆ์นะเพราะฉะนั้นที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยยังเป็นสมมุติสงฆ์อยู่ คือผู้โกนหัวผู้ครองจีวรถือบาตรบิณฑบาตผู้สวดมนต์ผู้ทำพิธีกรรมนี้ยังเป็นสมมติสงฆ์ในทางหลักธรรมถือว่าเป็นปุถุชนอยู่ยังไม่ใช่พระอริยสงฆ์นะนี่คือพระสงฆ์สาวกพุทธเจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นสมณเพศไม่จำเป็นต้องครองผ้าเหลืองเป็นฆราวาสเยอะแยะหมดอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นฆราวาสนางวิสาขาเป็นฆราวาสเพราะนั้นเป็นพระสงฆ์อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของจิตความบริสุทธิ์ของจิตนะหลวงปู่บุตรดาถาวโรมองพระสงฆ์อย่ามองที่จีวรอย่ามองที่โกนหัวอันนั้นยังสมมุติอยู่มองความเป็นพระสงฆ์มองที่ความบริสุทธิ์ของใจถ้าละสังโยชน์สามได้เนี่ยคือพระอริยบุคคลเบื้องต้นคือพระโสดาบันแล้วนะนั้นตรงเนี้ยคือสิ่งที่ให้เห็นภาพว่า สัลัพพตปรามาสเนี่ยสำคัญมากอย่าไปเพียงมองเพียงแค่รูปแบบพิธีกรรม แต่ศาสนาจะยืนยาวได้ก็ต่อเมื่อมีศาสนธรรมมีอยู่นะศาสนาบุคคลเริ่มต้นบุคคลแรกคือพระพุทธเจ้าเพราะเข้าถึงธรรมมีศาสนาบุคคลตามมาอีกคือพระสงฆ์พระสงฆ์ตรงนี้คือพระอริยบุคคลถ้าอยู่แค่ตรงนี้ศาสนาไม่ยืนยาวก็ต้องมีศาสนาพิธีเข้ามาละดูเป็นไงเคร่งขรึมขลังมีมนต์พิธีกรรมจริงไหมธูปเทียนกราบไหว้เคารพชุดขาวเดินแบบนี้ประทักษิณาวัตรเวียนขวาอย่างนี้พิธีกรรมเริ่มรู้สึกว่ามีมนต์ขลังหน้าเลื่อมใสศรัทธาแต่งชุดขาวเดินเป็นพันเป็นหมื่นพร้อมเพรียงกันหน้าเลื่อมใสศรัทธาใช่ไหมพิธีกรรมต่อมาเป็นไงศาสนาวัตถุซึ่งศาสนาวัตถุมีทั้งพระพุทธรูปมีทั้งวิหารโบสถ์เจดีย์มีทั้งโบราณสถานโบราณวัตถุนี่คือทั้งหมดนี่คือศาสนาวัตถุถ้ามีพร้อมตรงนี้ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะหลวงปู่เทศเทศรังสีซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ติดหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหนึ่งในลูกศิษย์หลวงปู่มั่นหรือหลวงปู่เทศมีหลวงปู่ขาวมีหลวงปู่แหวนมีหลวงปู่เหรียญมีหลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงตามหาบัวก็ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่เทศบอกศาสนาจะยืนยาวก็เปรียบเหมือนกับต้นไม้มีเปลือกมีกระพี้มีแก่นต้นไม้นั้นก็อายุยืนพุทธศาสนาจะยืนก็เหมือนยุคปัจจุบันมีความจำเป็นต้องมีศาสนาวัตถุศาสนาพิธีมีศาสนาบุคคลถึงแม้จะมิใช่พระอริยบุคคลแต่อย่างน้อยประกอบพิธีกรรมได้ก็คือเป็นสมมุติสงฆ์แต่อย่างน้อยเขามีเจตนาในการบวชเพื่อให้ละความชั่วให้กลับมาทำความดีอย่างน้อยมีศีลมีธรรมวินัยเป็นกรอบที่ขัดเกลาเพชรมาจากฐานสมมุติสงฆ์เข้ามาสู่ในกรอบระเบียบของพระธรรมวินัยให้เป็นพระอริยสงฆ์ให้ได้ก็ยังดีกว่าปล่อยเขาเป็นขโมยโจรดีกว่าปล่อยเขาสเปสปะไปทำความชั่วอย่างน้อยมีกรอบมีศีลมีธรรมที่ขัดเกลาเหมือนสีข้าวให้ได้ข้าวขาวมากินนี่แหละคือหลักคิดมันคือตรงนี้ไงพอ คุณสามารถแก่กล้าขึ้นก็เป็นสกิทาคามีหรือสกทาคามีหมายความว่าโลภโกรธหลงเบาบางอยู่แต่สังโยชน์3เนี่ยละได้เหมือนกับพระโสดาบันคุณภาพอันนี้มองที่คุณภาพคุณภาพสูงกว่านี่ต่างกันตรงนี้พอต่อมาเป็นไงกามราคะปฏิฆะคุณละได้ก็เข้าสู่ความเป็นพระอนาคามีตรงนี้เขาเรียกศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์เมื่อกี้พระโสดาบันเนี่ยศีลสมบูรณ์สมาธิพอประมาณปัญญาพอประมาณพอมาเป็นพระอนาคามีศีลสมบูรณ์ตอนนี้สมาธิสมบูรณ์เลยเพราะพระอนาคามีนี้ได้ฌานพอได้ฌานในกามราคะตัดได้หมดนิวรณ์ไม่เกิดปฏิฆะความกระทบกระทั่งหงุดหงิดไม่มีตรงนี้ก็ละได้ละความเป็นอริยบุคคลคือการเข้าถึงคือการละคือการละเมื่อละได้ก็เข้าถึงได้พอต่อมาเป็นไงละรูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชาก็เข้าถึงความเป็นพระอันนี้ก็คือจากมัชฌิมาปฏิปทา อริยมรรคอันมีองค์แปดทางเดินของศีลสมาธิปัญญานี่แหละคือกรรมไม่ดำไม่ขาวนี่แหละที่จะขัดเกลาจิตใจของเราให้เข้าถึงความเป็นพระอริยะความเป็นพระอริยะคือละได้ไม่ใช่ว่าได้ถ้าเราพูดในทางธรรมละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอุปทานความยึดมั่นถือมั่นละได้มากเท่าไหร่ความเป็นพระอริยะคือคุณภาพก็จะสูงยิ่งยิ่งขึ้นเท่านั้นเพราะว่าด้วยความเป็นพระอริยะคือการละเมื่อละได้ก็เข้าถึงได้ความว่างว่างจากกิเลสตัณหาอุปทานสองว่างจากอะไรว่างจากความเป็นตัวตนของตนอัตตาอัตตนิยาว่างจากโลภโกรธหลงว่างจากความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาคือว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนนั่นแหละคือสุญญตาพอว่างจากสิ่งเหล่านี้ก็เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์